เพิ่งย้ายมาใหม่ซะด้วย ทำไงดีล่ะเนี่ยไม่รู้ทาง ไปตรงนั้นดีกว่าน่าจะมีหมู่บ้าน โอ้ยทำไมตรงนี้มันแดดร้อนแปลกๆเฮ้ยเป็นลมแป๊บ อ้าวคนนี้คือใครเนี่ย มาสลบแถวบ้านฉัน ถ้างั้น ฉันพาเครื่องหลังแล้ว พาไปที่บ้านฉันดีกว่า จี๊บถึงแล้วบ้านฉัน คนต้องเอาลงแล้วก็มานอนตรงนี้ก่อนนะ แต่เขาชื่ออะไรเลยเนี่ย เป็นคนแปลกหน้า ผมชมพู สุดด้วยอ่ะ แต่รอฟื้นให้ก่อนก็แล้วกันนะค่อยถาม เอ้ยฉันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ฮะ นายเป็นใครอ่ะ เราชื่อลักกี้ เป็นตัวผู้ แล้วเธอชื่ออะไร เราชื่อคัพเค้กย้ายมาเมืองนี่ใหม่นะ พอดีเมืองก่อนนะเราไม่มีเพื่อนเราเลยต้องย้ายมาเมืองนี้ เข้าใจไหมลักกี้ อ๋อเข้าใจแล้วคัพเค้ก นี่แต่เธอออกมานอกบ้าน กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยฮะ5 ชั่วโมงเต็มมั้ง โอ้โห นานขนาดนั้นเจ้าของนายไม่เรียกแล้วเหรอ หรือนายไม่มีเจ้าของเหรอลักกี้ เรามีเจ้าของชื่อว่ามิว เขาเป็นนักร้องสายร็อกนะ เป็นผมดำๆมา หน้าตาน่ารักน่ารักแต่ว่าอยู่ในโหมดอื่นเลย เขาเป็นคนใจดีแต่เป็นชอบสายร็อกนะ แต่ฉันก็งงเหมือนกันว่าเขาหายไปไหนเนี่ยอ๋อหรออ๋อหรอ ใช่ใช่ใช่ เอ๊ะ เสียงอะไรอะลักกี้ลูก ลักกี้ลูกอยู่ไหน มาหาแม่มีหน่อยสิ แม่จะให้อาหาร บ๊ายบายนะ คัพเค้ก พอดีเจ้าของเราเรียกแล้วว่าเราไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่นะลักกี้ ก็จบกันไปแล้วนะคะทุกคนในละครบายเรื่องมีคนย้ายไปใหม่ครับผม นี่ไม่ใช่บายแท้นะคะ ทุกคนเป็นบายปลอมเนาะ น้องก็จะทารองพื้นผิดเบอร์อย่างนี้เลย <laughs> ส่วนมิวจะมาใน คลิปอื่นนะ เพราะว่ายังไม่มาถึงเลยนะคะทุกคน บายบายนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย